BYD Seal ที่จะมีจำหน่ายในบ้านเราในอนาคตจอก็จะเป็นแนวตั้ง ใช้งานได้แบบโคตรดี
ถ้าถามว่า feeling ประมาณนี้ เป็น feeling ที่ขับสนุกไม่แรงมากจนเกินไป
อ่าฮะ ต้องบอกว่าไม่นึกไม่ฝันครับอยู่ๆก็จะได้ขับ Seal ซะงั้นนะครับวันนี้เราได้มีโอกาสมาขับเจ้า BYD Seal ที่จะมีจำหน่ายในบ้านเราในอนาคตต้องบอกว่ารถคันนี้ถือว่าเป็นสปอร์ตซีดานแต่สเปคพี่เอ๋ยังอาจจะบอกว่าทุกคนอาจจะอ่านสเปคกันมาแล้วพี่เอ๋ขอไม่มาท่องสเปคให้ทุกคนดูแล้วกันเดี๋ยวเราจะไปดูหน้าตาของเขาเลยนะครับว่าหน้าตาของเขาตัวรถของเขาที่พี่เอ๋สัมผัสเป็นยังไงนะครับต้องบอกก่อนว่าเรามีเวลาจำกัดประมาณ10นาทีเราจะต้องรีบถ่ายรีบทุกอย่างเพื่อที่จะต้องกลับไปเปลี่ยนรถอีกคันหนึ่งนะครับมาเริ่มต้นด้านหน้าเลยดีกว่าครับการออกแบบของ Seal ต้องบอกว่ามันความเป็นสปอร์ตซีดานเนี่ยมันก็จะมีความลู่ลมมากขึ้นนะครับและที่สำคัญเนี่ยถ้ารถคันนี้มาในบ้านเราเมื่อกี้นี้พี่เอ๋ได้ขับรถมาก่อนหน้านี้สักหน่อยหนึ่งมีความรู้สึกว่าตัวรถไม่ได้กว้างใหญ่มากนักนะฮะเราจะเห็นเลยว่าการออกแบบโคมไฟคู่หน้าเนี่ยจะมีไฟแบบ LED โปรเจคเตอร์มาให้นะครับเป็นแบบเรียวยาวและด้านในเนี่ยจะมีเป็นแบบแบ่งเป็นแบบอีก 5-6 ก้อนที่อยู่ด้านในพร้อมกับไฟ daytime นะครับด้านล่างแต่ไฟเลี้ยวเดี๋ยวเราไปเปิดดูไฟเลี้ยวกันสักหน่อยว่าไฟเลี้ยวหน้าตาของเขาเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะฮะนี่นะครับแล้วก็เดี๋ยวเราจะเปิดไฟหน้ามาให้ทุกคนได้เห็นนี่ครับไฟหน้าเราเปิดแล้วตอนนี้รถสตาร์ทอยู่นะครับเราจะเห็นเลยว่าเนี่ยตรงไฟ daytime ก็จะเป็นไฟเลี้ยวด้วยนะครับแล้วไฟคู่หน้าจะเปิดไฟสูงน่าจะอยู่ด้านในนะครับแล้วก็ถ้าเป็นแบบ cornering light มีไหมมองไม่เห็นนะครับว่ามี cornering light หรือเปล่านะครับเรื่องของไฟจบแค่นี้เรามาดูการออกแบบกันชนด้านหน้าต้องบอกว่าจากที่เราเคยไปดูในงาน Motor Expo แล้วมีความรู้สึกว่าเฮ้ย มัน อาจจะสวยแต่ว่ามันอยู่บนเวทีมันอาจจะไม่สวยแต่มาอยู่บนถนนมาอยู่ในของจริงแบบนี้เฮ้ยมันดูดีมากๆการออกแบบของเขาเป็นสีดำเงานะครับช่อง Air Curtain อยู่ด้านนี้นะครับอากาศรีดไล่มาด้านข้างตัวล้อนอกต้องบอกว่าอย่างอีกอันหนึ่งนะฐานล้อคันนี้อยู่ที่ประมาณ 2,900 มิลลิเมตรต้องบอกว่าถ้าเทียบเท่ากับฮั่นเนี่ยเท่ากันเลยนะครับฐานล้อเท่ากันแสดงว่ามันมีความรู้สึกว่าอาจจะใช้แพลตฟอร์มเดียวกันหรือเปล่าแต่นี่คือ e-platform นะครับเรามาดูด้านล่างกันนะครับเห็นไหมตัว สเกิร์ตด้านล่างออกแบบเป็นสีดำเงา เหนือป้ายทะเบียนขึ้นไปจะมีกล้องนะครับ แล้วก็โลโก้ เดี๋ยวเรามาดูล้อกันต่อนะครับ และมาดูล้อครับ ล้อมาให้ขนาด 19 นิ้ว 23545 R19 พร้อมกับดิสเบรกขนาดใหญ่ มีการเจาะรูระบายความร้อนเหมือนฮั่นเลยนะครับ และนี่ครับ โอ้โห การออกแบบอาจจะล้ออาจจะแบบไม่ใช่วัยรุ่นสักเท่าไหร่ แต่ไม่เป็นไร เปลี่ยนได้ถ้าอยากเปลี่ยน ไล่มาครับ ด้านข้างจะมีแบต เป็นการตกแต่งดีกว่า สีดำเงา แล้วก็คำว่า BYD Design นะครับ มีมาให้นะครับ ด้านล่างออกแบบเป็นสีดำเหมือนกันนะครับ ดูมันอาจจะเรียบๆ เพราะต้องการให้ลู่ลมหรือเปล่า อันนี้ไม่แน่ใจ และมาดูกระจกมองข้างนะครับ ข้างบนตรงนี้สามารถแตะ NFC ได้ ถ้าเรา ใช้การ์ดนะครับ แตะนะครับ รถก็จะมีการเปิด คล้ายๆกับ Tesla นะครับ ไล่ลงมาเราจะเห็นก้านสีดำเงานะครับ เป็นตัวยึดกระจกมองข้าง พร้อมกับไฟ LED นะครับ ไฟเลี้ยว สวยงาม มีกล้องมาให้ด้านข้าง ไล่มาดูตรงที่เปิดประตูครับ เราจะเห็นความเก๋ของตัวรถนะครับ พอนั่นเสร็จปุ๊บ เราจะมีนี่ครับ ตัวเปิดประตูออกมาจะมีคำว่า BYD ด้วยนะครับ นี่เก๋ไหมนะครับ แต่ถ้าเราปิดไปนะครับ ถ้าไม่ล็อกรถก็จะไม่หุบนะ จะอยู่แบบนี้ ตอนนี้รถสตาร์ทไว้อยู่นะครับ ไล่มาการออกแบบหลังคาข้างบนเป็นแบบหลังคาแก้วนะครับ สีดำตัดกับตัว body รถเลยนะครับ และตรงเสา C แล้วก็เสา D นะครับลองดูดิ เสา C นะ ตัวเสา C นะครับ มีการออกแบบลวดลายสีเงินนะฮะ เราจะได้ยินเสียงตัวรถเนี่ยดังอยู่นะครับ ไล่มาที่ล้อกันต่อ ตัวล้อนะครับ มาขนาดเหมือนเท่ากับข้างหน้าคือ 19 นิ้ว 235 45 R19 ไม่เปลี่ยนแปลงนะครับ ขนาดเท่ากันพร้อมกับดิสเบรกนะครับ มาให้คาลิเปอร์มาให้นะครับ เนี่ยจะบอกว่าฐานล้อ มีความยาวถึง 2,920 มิลลิเมตรไม่น้อยเลยนะครับ มาดูด้านท้ายกันดีกว่า พอเปิดไฟแล้วสวยไหม ต้องบอกว่าการดีไซน์ด้านไฟท้ายเนี่ยอาจจะคล้ายกับ atto3 ซะหน่อยนะครับ มีแต่ว่าความเป็นโปร่งของเขานะ เป็นแบบใสนะครับ แบบ smoke นะครับ ไม่ได้เป็นแบบสีแดง เรียวมานะครับ เป็นแบบ smoke แล้วก็ตัวเม็ดของไฟท้ายเนี่ย เห็นไหมเป็นเม็ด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 นะครับ พร้อมกับไฟเลี้ยวที่เป็นแบบ sequential มาให้ด้วย เป็นแบบวิ่ง เราจะเห็นตัวชื่อรุ่น แล้วก็มีโหมด EV นะครับ แล้วก็ตัวแบรนด์นะครับ BYD เขาอยู่ด้านหลัง แน่นอนครับ เราลองเปิดท้ายกันดิ เปิดได้ไหม ไม่ได้ เดี๋ยวต้องเปิด unlock ก่อนป่ะ อ่ะ เดี๋ยวไม่เป็นไร เดี๋ยวเราไล่มาดูด้านล่างกันก่อน ด้านล่างเราจะเห็นนะครับ ความดุดันของรถรุ่นนี้ นั่นคือแผง diffuser ตรงกันชนด้านล่างครับ มาให้เป็นครีบถึง 6 ครีบเลยนะครับ พร้อมกับมีเซ็นเซอร์ แล้วก็ไฟถอยหลังจะอยู่ตรงกลาง นี่มาให้นะครับ เราจะเห็นกล้องนะครับ ด้านหลังมาให้อีก 1 กล้อง และเมื่อเปิดล็อกครับ ปุ๊บ กดครับ ฝาท้ายเป็นแบบไฟฟ้านะครับ เปิดขึ้นมานะครับ แล้วก็มาดูความจุของข้างหลัง ต้องบอกว่าความจุก็ไม่ได้ใหญ่โต มีช่องเก็บของนะ เก็บกลิ่น เก็บรองเท้าดีกว่านะครับ อะไรที่มีกลิ่นก็เก็บไปตรงนี้ไปนะครับ เอาละแล้วก็ตัวเบาะสามารถพับได้แบบเป็นแบบ 60-40 นะครับ อันนี้สบายมากๆนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูภายในกันดีกว่า และที่สำคัญ ปิดแบบไฟฟ้าด้วย เดินเลยไปมาดูกันครับ และที่สำคัญครับภายในของตัวรถนะครับ การออกแบบของตัวรถ ขออนุญาตดับก่อนเถอะนะครับ นี่ เดี๋ยวนะ มากันแบบงงๆ ปุ่ม เชื่อไหมว่าปุ่ม นี่โอเค พร้อมนะ แล้วก็นี่ครับ กุญแจรถครับ หน้าตาของเขาเป็นแบบนี้ พร้อมกับโลโก้ BYD เห็นไหมนิดเดียวง่ายๆนะครับ แน่นอนครับการเปิดปิดรถนะครับ เดี๋ยวพี่เอกจะขออนุญาตปิด ล็อกรถ นี่ครับ พอเราล็อกรถเสร็จปุ๊บ ทุกอย่าง ปิด แต่ที่เราได้ยินเสียงตึงๆเนี่ย เพราะว่าพี่เอ๋เปิดไฟฉุกเฉินไว้ และเปิดรถครับทำไงอ่ะ กดปุ่ม นี่ครับ ออกมาทุกอย่างเปิดออกมานะครับ ตัวรถเองเนี่ยมีระบบ Blind Spot Warning มาให้ด้วยนะครับ ตัวเตือน เดี๋ยวพี่เอ๋ขออนุญาตปิดเสียงฮัสซาก่อน เรียบร้อย เอาล่ะ เรามาดูภายในของตัวรถกันสักหน่อยนะครับ การออกแบบของเขาเป็นแบบ two tone หนังตรงนี้นะครับเป็นหนังกลับนะครับ พร้อมกับสลับกับตัวหนังเรียบแบบ soft touch มาให้ แล้วก็แน่นอนครับ ปุ่มเปิดกระจกเป็นแบบ auto มาให้ทั้ง 4 บาน มีปุ่มล็อกด้วย ล็อกรถ unlock มีให้ ปรับกระจกมองข้างมีให้ แล้วก็แน่นอนเปิดฝาท้ายอยู่ด้านข้าง มาสไตล์รถยุโรปหรูเลยนะครับ และพอเราเข้ามานั่งในตัวรถครับ ตัวรถเนี่ยนะครับให้เบาะหนังมาแบบดีไซน์มาแบบสวยงามมาก เป็นเหมือนคล้ายๆกึ่ง bucket seat นะครับ พอเจอตัวพวงมาลัยเป็นแบบ 3 ก้าน D shape ดีงามมากๆ และ position ในการนั่งในการขับเนี่ยพี่เอกต้องบอกว่าโคตรดีเลยอะว้าวมากนะครับตำแหน่ง position นี่แทบจะไม่ปรับเลยนะครับ เนี่ยนั่งมามีความรู้สึกเตี้ยๆนะครับ จับโหมันพร้อมแรงอ่ะมันพร้อมแบบพร้อมซัดอ่ะด้วยความเป็นรถแบบ สปอร์ตซีดานแบบนี้นะครับ ฟังก์ชันบนปุ่มเนี่ยเราไม่รู้ว่าตัวขายไทยจะมายกยวงแบบนี้หรือเปล่า ก็มีเรื่องระบบความปลอดภัยนะครับ มี infotainment หน้าจอตรงกลางอ่ะพี่เอ๋ต้องกดปุ่ม ปุ่มสตาร์ทจะอยู่ตรงกลางของตัวรถนะครับ นี่เป็นภาษาจีนนะ start stop กดครับ โอ้โห มีเสียงด้วยนะครับ และแน่นอนครับ เกียร์จะเป็น stick สั้นๆ เล็ก ๆ แบบนี้ครับ ก็จะมีเป็น DNR นะครับ เราก็แค่เหยียบเบรกแล้วก็พร้อมขยับกดปุ๊บเนี่ยรถพร้อมวิ่ง
Pinto. P.
เห็นไหมเขาก็จะพูดว่าตอนนี้เราใส่ เกียร์อะไรต่างๆ ไว้เรียบร้อยนะครับมา แล้วก็ตัวหน้าจอตรงกลางใหญ่มาก 15.6 นิ้ว และถ้าเหมือนกับ Atto ก็สามารถที่จะกด flip นะครับ ตรงพวงมาลัยขึ้นมา หน้าจอก็จะเป็นแนวตั้ง ใช้งานได้แบบโคตรดีแอร์นะครับตำแหน่งตรงกลางมีมาให้คอนโซลกลางเป็นแบบ 2 ชั้น หนังที่ให้มานะครับเป็นแบบ two-tone มันหรูมันพรีเมียมมาก รถคันนี้ พี่เอ๋ว่า ล้านปลายเนี่ยไม่น่าจะอยู่นะครับ เรามาดูด้านบนกันดีกว่า มีอะไรบ้าง มีไฟมาให้นะครับ มีกระจกสองหน้ามาให้นะครับ และตัวกระจกมองหลังเป็นแบบตัดแสงอัตโนมัติ พร้อมกับเซ็นเซอร์นะครับ มีกล้องเซ็นเซอร์จับอยู่ด้วยนะครับ หรือเป็นกล้องมองข้างหลัง อันนี้ยังไม่รู้สเปคมันนะ แน่นอน เดี๋ยวเราไปดูเบาะแถวที่ 2 กันดีกว่าครับ มาดูครับแถวที่ 2 ครับ การเปิดประตูก็เหมือนเดิมครับ คือมันจะ ตัวที่เปิดก็จะสไลด์ออกมาแล้วเราก็เปิดง้างขึ้นมานะครับ พอเปิดเข้ามามีความรู้สึกไหมว่าประตูรถคันนี้นะครับทั้งบานหน้าและบานหลังสามารถเปิดองศาได้กว้างนะครับ คนไซส์ใหญ่สามารถขึ้นรถได้สบายมาก เอาล่ะเราเข้ามาดูในแถวที่ 2 กันบ้างนะครับ ต้องบอกว่ามีความสะดวกสบายดูดิ legroom นะครับกว้างมาก เข่าพี่เอ๋แม่งโอ้โหห่างไกล พร้อมกับดูดิตัวเบาะมีที่เสียบเอกสารเยอะแยะไปหมดนะครับ และตัวเบาะเป็นแบบกึ่ง bucket seat และมองไปด้านหน้าเนี่ยต้องบอกเลยว่าความกว้างของฐานล้อเนี่ยมันเลยทำให้ภายในของรถคันนี้มันกว้างขึ้น และที่ไฮไลท์น่าสนใจนั่นคือกระจกครับ กระจกด้านบนเป็นแบบ panoramic sunroof นะกว้างใหญ่ มากๆ และสามารถกรองแสงได้ดูดิไม่ร้อนเลยนะครับ และมีปุ่มแบบ touch ปิดตัวไฟนะครับมาให้ด้วยนะฮะและที่สำคัญครับมีที่เท้าแขน armrest มาให้นะครับโอ้โหดูแล้วแบบชอบอ่ะโอเคมาก ที่สำคัญมีแอร์หลังมาให้นะครับ มีช่องวางของมาให้นะครับ นี่มีช่องเสียบ USB นะครับ ทั้งแบบ Type A และ Type C มาให้ โอ้โห ดูแล้วสวย และที่สำคัญอีกอันนึง ตัวพื้นครับ ตัวพื้นเรียบเป็นแฟลตเลยนะครับ ไม่มีอุโมงค์อะไรให้มาเกะกะ มันเลยทำให้ตัวรถคันนี้เนี่ยมีความกว้างใหญ่ และพอกล้องเข้ามาอ่ะเดี๋ยวให้กล้องเข้ามาครับ ดูศีรษะพี่เอ๋ดิ เกือบจะติดข้างบนเพดานไหม แต่ก็ยังไม่ติดนะครับ มีความกว้างพอสมควร ตัวเบาะมีการปักนะครับ หัวหมอนว่า BYD มาให้ทั้งคู่ยกเว้นแถวตรงกลางตรงนี้ไม่มีนะครับ แล้วดูตัวเบาะนะ งานเนียนมากๆ ดูดิพื้นผิวนะครับ หนังที่ให้มามีความรู้สึกว่าหรูนะครับ มีความแบบเจ๋งมากๆเลยนะครับ และที่สำคัญครับในตัวซีลนะ ฝากระโปรงเขาให้เปิดได้ครับ พอเราเปิดขึ้นมาครับ โอ้โห ไม่เห็นอะไรเลยนะครับ มีการออกแบบดีไซน์ปิดทุกอย่างนะครับซีลทุกอย่างจริงๆ และตัวฝากระโปรงเนี่ยก็มากับตัวโช้คมาให้ แต่ถึงแม้จะเป็นรถไฟฟ้านะครับ ก็ยังมีการออกแบบบุเก็บเสียงมาให้อย่างดีครับ เป็นไงบ้างครับ นี่คือคันแรกนะครับ เจ้าตัว BYD Seal
ครับตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่ในตัว BYD Seal แล้วนะครับ อนาคตคันนี้จะเข้ามาจำหน่ายในบ้านเรานะครับ แล้วก็ทาง global ด้วยนะครับ เราจะมองเห็นตัวหน้าจอขนาดใหญ่ 15.6 นิ้วนะครับ แล้วก็หน้าจอตรงกลางนะครับ เดี๋ยวเราจะต้องเอารถคันนี้ไปพรีวิวก่อนนะฮะ น้องเขาเตรียมตัวไว้แล้ว โอเค ดูคันเกียร์ คันนี้เป็นขับครั้งแรกเลยนะ ทุกอย่างเป็น first หมดเลย โอเค มา ก็ขับง่ายครับ เรารู้แล้วนี่คือเกียร์ D พร้อม เดินทางเลยนะ แต่เป็นครั้งแรกที่พี่เอ๋ได้ขับพวงซ้ายฮะเราต้องเข้าไปในสนามใช่ไหม
ใช่ครับ
โอเค เราก็ค่อยๆปล่อยคันเร่งนะครับแล้วก็ออกตัวในตัว Seal คันนี้เนี่ยมอเตอร์นะครับเป็นแบบขับเคลื่อนล้อหลังนะฮะโอ้โหคิดถึงนะมันน่าจะ drift มันเหมือนกันนะเนี่ยนะครับการคืนของพวงมาลัยก็ดูนะครับลื่นไหลดีนะครับเดี๋ยวเราก็ค่อยๆขับตอนนี้ความเร็วอยู่ประมาณ10 กิโลเมตรรถได้ล็อกประตูเองอัตโนมัตินะครับ ว้าวนี่ฮะ เราก็อาจจะมีความไม่คุ้นชินกับพวงมาลัยด้านซ้ายสักหน่อยนึงนะครับ ผมจะแกล้งน้องอาจจะรู้สึกยังไงไหมลองกดคันเร่งครับไปครับ โอ้โหโอ้โห ไปครับหลังติดเบาะกันไปนี่คือกดเปอร์เซ็นต์ลงไปอยู่ประมาณสัก 20-30% เองนะครับเนี่ย น้องบอกไปเรื่อยๆใช่ไหม
ได้หมดเลยครับตรงนั้น
อ๋อได้หมดเลยอยากจะถ่ายตรงไหนก็ได้ใช่ไหม
ใช่ครับผม
โอเคพี่ขอไปมุมนู้นเลยได้ไหม
ได้ครับ
เนาะ นี่ สวัสดีครับทุกคนนะครับ ช่วยหลบผมหน่อยครับ เสียงมันเงียบเหลือเกินนะครับบ๊ายบายสวัสดีทุกคนนะฮะพี่น้องเดี๋ยวเราไปอยู่ตรงมุมสนามแล้วกันนะครับตรงนี้นะครับก็นี่การขับแม่มันดูดีจริงๆเลย มาครับเดี๋ยวเราก็เอาบริเวณนี้เลยนะฮะ กลับรถก่อนนะฮะแสงพระอาทิตย์อยู่ข้างนี้ เรียบร้อยอ่ะโอเค เรียบร้อยนะครับนี่คือการแค่มาพรีวิวนะเดี๋ยวเราจะไปลองขับจริงกันครับและที่สำคัญครับในตัวรถนะสามารถที่จะเอามือถือนะครับมาชาร์จได้นะครับ2เครื่องพร้อมกันนี่ เห็นไหมจะขึ้นชาร์จให้เราเลยนะครับและหน้าจอก็เป็น flip แบบแนวตั้งและเราสามารถจะกลับเป็นแนวนอนได้โดยกดปุ่มบนพวงมาลัยซึ่งจะคล้ายกับตัว atto 3 นั่นเองครับสรุปเราจะขับรถกลับกันนะฮะนี่ดูความสวยงามเราจะถอยหลังให้ดูครับ นี่ถอยแบบไม่ต้องเกรงกลัวใครเพราะข้างหลังไม่มีใครให้เราต้องกลัวนะครับเดินหน้ากันต่อพวงมาลัยควบคุมได้ง่ายมากๆเบานะครับอ่ะ แล้วก็ถัดมาที่สำคัญนะครับหลังจากตรงนี้ที่เราเห็นน่ะสามารถวางมือถือได้2เครื่องด้วยกันเลยนะกับคนนั่งข้างนะครับด้านตัวออกแบบคอนโซลกลางเนี่ยแบ่งเป็นแบบ2ชั้นนะครับก็มีชั้นล่างนะครับสามารถที่จะใส่ของได้เยอะมากเลยนะครับ ดูแล้วใส่ขวดนมลูกได้แล้วก็ที่สำคัญครับมีช่องวางแก้วนะครับขนาด2ใบนะครับวางอยู่และตัว เฮ้ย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 ทำไงครับน้อง ต้องสอนพี่แล้วอ๋อนี่ครับพอเปิดขึ้นมาเราเจอสเปคเขาอยู่ครับไม่ใช่เป็นช่องเก็บของขนาดใหญ่นะครับแต่พี่เอ๋ชอบสีของเขาที่เขาให้เป็นคู่ โทนสีออกมาเป็นแบบดำฟ้าฟ้าอ่อนๆมันดูสวยงามแล้วก็อีกอันนึงครับตัวเปิดประตูของเขาการออกแบบของเขาก็มีความรู้สึกว่าเป็นแบบ สีแบบ ดำ metallic นะครับเนี่ยโอเคมากๆแต่เราอาจจะต้องจับปรับกล้องแต่พอเรามองกระจกมองหลังเนี่ยเราจะเห็นมีความรู้สึกว่าเราจะมองเห็นตรงไปด้านหลังเนี่ยเล็กสักหน่อยหนึ่งนะครับกระจกมันลาดเอียงอ่ะมันเลยเพิ่มทัศนวิสัยข้างหลังแบบไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวเราจะออกทางเส้นทางเดินนะโอเคนะครับและที่สำคัญใน BYD เนี่ยเราจะเห็นนะครับตรงเสา A เนี่ยจะมีเซ็นเซอร์จับคนขับอยู่นะครับอันนี้ฟังก์ชันนี้มีแต่ต้องมาดูครับว่าฟังก์ชันนี้ในบ้านเราเนี่ยเวลาเอาเข้ามาจำหน่ายจริงๆแล้วอ่ะเขาจะมีฟังก์ชันนี้มาหรือจะตัดหรือเปล่าอันนี้ต้องติดตามกันนะครับแล้วก็ส่วนการขับโดยรวมแล้วอ่ะพี่เอ๋โอเคมากๆเลยนะช่วงล่างต้องบอกก่อนตอนนี้เราขับแบบบนถนนพื้นปูนความเร็วอยู่ประมาณ30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง มันมีความแบบ firm ๆนะไม่ได้นุ่มนะดูแล้วอ่ะไม่ได้นุ่มเพราะว่าคันนี้มันคือสปอร์ตซีดานเดี๋ยวเราจะไปต้องลองความเร็วกันแล้วครับเดี๋ยวเราจะไปดูว่าความเร็วของเขาแล้วสมรรถนะของเขาที่เบ่งพลังออกมาเนี่ยจะสนุกขนาดไหนครับ
เดิมครับ
เราจะได้ลอง0 ถึง 100แล้วเว้ย เป็นยังไงเดี๋ยวรู้กัน นี่ครับ
ข้างหลังคาดเข็มขัดไหมครับอ๋อคาดแล้วเนาะโอเค
อ่าฮะ ครับเดี๋ยวเราจะลอง อัตราเร่ง0ถึง 100ในตัว BYD Seal กันนะครับพร้อมนะ
ครับ พร้อมครับ
ไปครับกดเต็มเลยนะ
กดเลยครับเชิญ
1 2 3ไปครับโอ้โห
ใช่ครับ
โอ้โหนี่ขนาดมอเตอร์เดียวนะครับ ไปยังร้อยยังร้อยยังร้อยยัง
ร้อยครับยกครับเบรกครับ
เอาโอ้โห
เข้าซ้ายครับโอเค
โอ้โห อือหือ
ดีครับ เยี่ยมค่อยๆไปครับพี่
ครับ
ระวังขวาให้ผมนิดนึงอ๋อสะกิดกลวยไปแล้ว
เอาจริงเหรอ
ไม่เป็นไรครับ
โอเค
ไปท่านนี้ครับ เข้าขวาไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับไม่มีปัญหาเลยเข้าป้าย
ขอโทษ
stop ครับ เป็นเรื่องธรรมดาครับทุกคนถ้าไม่มีใครสะกิดเป็นไปไม่ได้ครับ
ครับจะไม่ถือว่าเราขับพวงมาลัยซ้าย
จะไม่ถือว่าขับรถถูก
<laughs> โอเคอันนี้จะเป็น
ต่อไปจะเป็นในส่วนของลองในส่วนของ
เข้าเกต
feeling เกี่ยวกับความแม่นยำของพวงมาลัยแล้วก็การตอบสนองของช่วงล่าง
โอเค อ่ะ
นะครับจะเป็นโค้งขวานะครับแล้วก็สุดนู้นก็โค้งขวาอีกทีเชิญครับ
ไปนะครับ ก็ตามบังคับนะโอเคไปครับ
ใช่ครับ ครับ
ความเร็วบังคับ
ความเร็วไม่เกิน60ครับ
โอเคครับงั้นไปประมาณสัก60
ได้
นึกว่าจะบอกไปเกินกว่านั้น นี่ครับดูครับ feeling นะครับ
ครับ
โอ้โห แต่ก็โอเคนะ
ใช่ครับกำลังจะบอกว่าสบายสบาย
60 นี่คือ นิ่งๆ โอเค
คือผมจะบอกแบบนี้ซิลเนี่ย ถ้าถามว่า feeling ประมาณนี้ เป็น feeling ที่ขับสนุกไม่แรงมากจนเกินไป
อ่าฮะเออนะฮะ
แต่ถ้าเดี๋ยวพี่เอสลับไปขับฮั่นหรือไปขับถังที่เป็น
ฮั่น
dual motor ซ้ายครับ
อ่าฮะแล้วก็ไปตามทางนี้เลยนะ
เชิญครับใช่ครับซ้ายแล้วก็ขวา
โอเค
เดี๋ยวพี่เอเปลี่ยนไปขับ ถังหรือขับฮั่นที่เป็น dual motor
อ่าฮะ มันจะแรงกว่านั้นนะ
ตัวนั้นจะ รุนแรงกว่านี้โดยเฉพาะฮั่น
โอเค แต่ที่เรารู้เราคือทุกคนโดนไพลอนกันหมดเลย
ใช่ครับนี่ครับกระจัดกระจายทั่วไปหมด แล้วก็
อ่า
เดินคันเร่งเนียนๆครับในโค้ง อ่า
โอ้โห เออมันง่ายนะมันตามแบบ
ง่ายครับง่ายใช่ครับ
ตามมือเลยอ่ะคือถ้าเกิดฉลับปุ๊บก็ปุ๊บไปเลย
เข้าประตูฟ้า ใช่ครับเสร็จแล้วก็ระวังไพลอนครับโอเคขอบคุณครับ
อ่ะฮะ
stop brake
นี่ โอเค
เชิญครับ
ไปทางไหนต่อไปทางไหนต่อครับ
ซ้ายครับขอบคุณครับ
ซ้ายตามทางนะ
ซ้ายทีนี้ก็จะเป็นเนินลูกระนาดเบาๆครับ 40
อ๋อโอเค อ่ะมา
อ้าวเนินลูกระนาด ไหลไป40สบายๆครับ
นี่ 25โอเคความเร็วเพิ่มขึ้น
ลองดูปั๊บปั๊บ ความรู้สึกจะแบบ
อืม
เก็บรายละเอียดได้ค่อนข้างดีอาจจะมีความหนึบแน่น
อาการใช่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  อ่าฮะ
นะครับในเรื่องของช่วงล่างก็แล้วแต่ feeling ของแต่ละบุคคลที่ชอบแต่ถ้าถามผมโดยความคิดเห็นส่วนตัวผมมองว่ามันคือความ firm
อืมมันมี firm
อันนี้ตรงไปครับตรงไปนู่นแล้วก็เป็น
นะครับ
lane change ครับ
โอเค
เชิญครับ
ไปครับ
lane change บางๆไม่เกิน60ครับ
นี่
ใช่ครับแล้วก็อีกหนึ่งรอบครับได้อีกหนึ่งรอบ
เรียบร้อย โอเค
นี่ครับกลวยนี้ครับกลวยส้มนี้ครับนี่โอเคขอบคุณครับ
อ๋อโอเคโอเคโอเค
กลวยส้มอันนี้แล้วเดี๋ยวพี่เอ๋ค่อยไปเปลี่ยนคันนะครับ
อืม
เข้าที่เดิมครับ
มาเดี๋ยวเราลอง0ถึง100อีกทีหนึ่งนะครับ พร้อมอันนี้เรามีโหมดไหมให้เราซนไหม
โดยปกติมีหลายโหมดเลยครับแต่ว่าเขา set up ไว้
อ่าฮะไม่ให้เราซน
เนี่ยอันนี้ก็เป็นโหมดสปอร์ตแล้วครับพี่
อ๋อโหมดสปอร์ตแล้วเหรอ
ใช่อยากลองอันอื่นไหม
มา เอาอย่าเลยครับสปอร์ตก็
เอาเหรอเอาเหรอได้ครับ
เอาไม่เอาสปอร์ตก็ได้เอา
เชิญครับได้
eco eco eco
eco ความรู้สึกจะเป็นยังไงเนาะ
อ่า เอา eco ครับไปพร้อมนะครับ
eco ครับ ครับ
1 2 3
มันจะ
อ๋อเออมันค่อยๆช้าเออมันจะไม่
เบา แต่มันก็จะมีกำลังเดินเดินละเดินละ
ใช่ใช่ใช่ นี่
เดินละ
นะครับ
ยก
89 100ครับปึ๊บ และเบรกแหมเข้าใจแล้วล่ะว่าทำไมเบรกเขาต้องมีเจาะรู
เข้าซ้าย เข้าใจแล้วใช่ไหมครับ
นะฮะเข้าใจครับเพราะว่ามันต้องเบรกให้อยู่แล้วก็ตอนนี้ต้องบอกว่ามันเบรกหยุดได้ไง
ใช่ครับ
เออเบรกโอเคสั่งได้สั่งได้
เบรกดีครับแล้วมี feeling ของเบรกเนี่ยเหมือนกับรถน้ำมัน
อืม
เหมือนกับรถน้ำมันมันเป็น feeling เบรกใหม่ที่ไม่ใช่เหมือนรถไฟฟ้าในรุ่นเก่า
อ่าฮะ
เชิญครับ
ไปครับออกตัวครับนี่โหมด eco นะครับทุกคน
ใช่ครับ
กำลังเนียนๆแบบไม่ต้องเบรกอะ ไหลไป เนี่ยไหลไปได้เลยอะ
ใช่ครับ
50
เนี่ยกำลังจะบอกสบายๆ
ใช่
เนี่ยแล้วมันจะตอบสนองได้พอดีใช้คำว่าพอดีดีกว่าเนาะ
นี่ครับ ปึ๊บ สงสาร instructor มากนะครับหนึ่ง
ครับ ครับ
เวียนหัวฮะ
ใช่ครับ
<laughs> เอโยกเลยครับ
อืม
แกล้งเลยฮะไปครับ เบรกนิดนึงครับ
เดินหนึ่งโค้ง
ยังไม่ร้องสักแอะ
เซ็ตช่วงล่างมาค่อนข้างดีครับ เนี่ยถ้าพี่เอ๋เข้าในลายพี่เอ๋แบบเนี้ย
อืม
เข้าถูกมันไม่ร้องครับ
อืม ไม่ร้องเลย
แต่มันจะมีขออนุญาตไม่พูด
อ่าฮะ
ถ้าเข้าร้องแสดงว่าเข้าผิดครับ
อ๋อ
ใช่ครับ
โอเค ไปต่อครับอันนี้ก็ไม่มีอะไรอันนี้ก็ขอความเร็ว 40เนาะ
เชิญครับ ใช่ครับอันนี้ก็เป็นเหมือนเดิมใช่ครับ
เมื่อกี้นี้เราช้าไปนิดนึงเดี๋ยวเรามาดู 40
ลองดูครับลองดู
37แล้วครับไปครับลองมาดูนะ
แน่นแน่นหนึบ
พอมันได้ความเร็วที่มันโอเคอ่ะมันแทบจะแบบไม่รู้สึกกับการที่เราผ่านเนินลูกระนาดนะ
ใช่ใช่ไม่สะท้าน
ดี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 ครับ ขับง่ายต้องบอกทุกคนนะขับง่าย
ใช่ครับ
มันเหมือนไม่รู้หรอกว่ารถคันนี้เป็นรถที่แบบแรงหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่ feel ของเอมีความรู้สึกว่าเอไปคล้ายกับตอนที่ขับเจ้าตัว
อืม
Tesla Model 3 ซะงั้น
อืม
มีอารมณ์การใกล้เคียงกันนะครับอ่ะไปต่อครับ
เชิญครับ
นี่ครับ อันนี้ก็จะเป็น lane change ปกตินะครับ
ใช่ครับ
เนี่ยการควบคุมพวงมาลัยครับโยกพวงมาลัยเนี่ยง่ายๆตาม
สบายสบายคม
ใช่ใช่
เดี๋ยวออกไพลอนกลวยสีฟ้าด้านนอกสนามแล้วไปจอดข้างเต็นท์ครับ
ครับผม โอเค
แล้วเดี๋ยวพี่เอจะได้
เปลี่ยนคันใช่ไหม
เปลี่ยนคันไปขับส่งครับ
โอเค
เลยไปอีกครับเลยไปอีกสองคันมันจะยาว
เรียบร้อย เลยไปอีกครับเลยไปอีก อ๋อโอเคโอเคโอเค
พอครับขอบคุณครับ
มา เรียบร้อยครับ
กด P Park ครับปั๊บจบ
พลาดอะไรวะกด stop แม่งเลย
โอ้ย
<laughs> คือตำแหน่งต้องบอกนะว่าตัว P กับตำแหน่งตัว Start Stop อะมันอยู่แบบใกล้เคียงกันน่ะจริงๆอะอยากให้ P อยู่ตรงนี้มากกว่าใต้ตำแหน่งเกียร์เนี้ยนะอันนี้ส่วนตัว
อืม อืม ส่วนตัว
พอนั่นเสร็จปุ๊บกด P ผิดไปกด
อ่า
stop รถซะงั้นนะฮะดับซะก่อนเลย
ดับซะก่อน ครับผม
ไปครับ
ขอบคุณนะครับขอบคุณมากครับยินดีครับน้องขอบคุณนะครับ
ขอบคุณครับ